เจนำเลย
กูอีกแล้วไอ้สัส ไอ้เหี้ยกูก็กูก็ไม่ค่อยรู้เฮ้ยอะไร
มีพรมีพรเปิดพรไม่ต้องนั่งนะเปิดเฉยๆก็พอ
อ้าวเหรอ
เออไม่ต้องนั่งหรอก
สังเกตดี
ไม่เก็ตจะไหมเหี้ย
เราจะพลาดของชิ้นนี้
อะไร
ของชิ้นเนี้ยเจเนี่ยอันนี้แหละที่เอาไว้เรียกตามปกติอะเรียกเพื่อนตามปกติ
ไอ้นิ้วอะไรนะ
ๆนิ้วงอ
เออ แล้วก็ ตรงนี้โดดลงไปได้ป่าวะตรงนี้ได้นะ
ไปแล้ว
ลงตรงนี้ได้
มันมีอะไรไหมตรงนี้มีของอะไรให้เก็บไหมแต่ว่า
มันมีน่าจะมีของให้เก็บอยู่นั่นไงมีตรงนั้นอ่ะ
มันมันมันจะเป็นไหมของอะ
เฮ้ยเกมนี้ต้องเก็บทุกชิ้น บางอย่างก็เป็นของไร้ประโยชน์ที่โดนหลอกให้มาเก็บ
เนี่ยเหรอเนี่ยเหรอเนี่ย
บางอย่างก็เป็นของดี ไอ้โดมเล่นจบปราสาทนี้ไปแล้วกูเชื่อว่ายังมีอีกหลายทางที่มันยังไม่เจอ
เล่นจบตอนไหนวะ
อ้าว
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 อ๋อที่วนกลับมาที่เดิมนี่หว่า
รอ
อ๋อไม่ผิดผิดผิดโทษที มัน ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ทางนี้แหละ ไปทางนี้เหมือนเดิม แต่ว่า เมื่อกี้เราไปตรงนู้นเก็บของใช่ไหม ไปไหนอะอยู่ทางนี้ เมื่อกี้เราลงไปเก็บของข้างล่างแต่ว่ามันมี
เดี๋ยว ไปไหนกันแน่เนี่ย <laughs> ฉัน กู
นี่ไง
ยังวนกันอยู่ตรงหน้าปราสาทอยู่เลยเนี่ย
แชมป์มันอยู่นี่
เดี๋ยวกูตามใครเนี่ยกูต้องตามใครเนี่ย
นี่มานี่ไอ้แชมป์อยู่นี่
เอ้า
อ้าว
โอ้ยเกือบ โอ้โหเสียงโหยหวนเหลือเกิน ไอ้ยิบหาย
เราดู
ไอ้เหี้ยแล้วไปไงต่ออ่ะ
นี่ไง
ตันเนี่ย ไปไหนอ่ะอ๋อ
ไม่ลงว่ะ
ตัวตัวตัวมันบัง
นี่ไงของเมื่อกี้ที่บอกโดดเก็บไม่ได้
โอ้ เยอะ อะไรอ่ะ
ไขมันเพลิง
ทำอะไรได้วะ
ถามว่าทำอะไรได้อ่า
เออ ต้องเป็นไหมนู่นอะไรดูดูคืออะไร
นี่จะใช้ให้ดู ไง เดี๋ยวดิ
มันอยู่นานไหม
ก็พักหนึ่งตอนนี้ดาบเราก็จะมีเอ่อ
ครับ
damage ไฟเพิ่มขึ้นมานิดหน่อย
คล้ายๆแบบ skill เดี๋ยวไปละ พ่อเขาไม่ดีเหรอ
อืม
นี่เจ้าน่ะช่วยมานี่หน่อยสิ
เจมาเรียกมึง
ใครเรียก
นั่น
ไหนวะมันอยู่ไหนวะไอตัวซ่อนอีกแล้วเหรอ
มึงจริงแบบ ยังไม่เห็นเลย
อยู่ไหนวะเนี่ยเหรอ กูดูไม่ใช่คน ก็เป็นหุ่นเฉย
เจ้าเป็นผู้มัวหมองใช่ไหม
ไอ้ที่เขียวไก่โดมเลย
ถ้าอยากจะเข้าปราสาท อย่าเข้าทางประตูหน้าเชียวล่ะ ตรงนั้นมีทหารมือฉมังประจำการอยู่
แต่ผมมา
ใช้รูโหว่ตรงนู้นซะ มันคือทางลับ
แต่ผมมากันสามคนนะเนี่ย
ที่ไม่มีทหารคนไหนรู้จัก
เออ
ไม่ข้าจะเข้าประตูหน้า งั้นหรือถ้าเจ้าไม่เชื่อข้าก็ช่วยไม่ได้
กูดื้อ
เข้าใจแล้วพอเจ้าไปถึงประตูหน้าข้าจะส่งสัญญาณให้ละกันแต่ว่ากูอยากให้เปิดประตูหน้าทิ้งไว้ก็เลยบอกว่า
โอเคไม่เข้าใจเลย
จะเข้าประตูน่ะ
กูดื้อ
เออ
กูว่าสวินดื้อทำไม
เสร็จแล้วเราก็จะไปที่ประตูหน้า
เราต้องทำตาม
แล้วเดี๋ยวมันจะตะ
วิถีไวกิ้ง
แล้วเดี๋ยวมันจะตะโกนบอก
เอาเลยนม
แล้วเราก็เก็บของ
ไม่ไป โอ้โห กำลังพูดไม่กี่ประโยคเลย
นี่แหละ นี่แหละที่มันบอกว่าอย่าเข้าประตูหน้าเลยมันอันตราย
เสียงคน ผู้ใหญ่เตือนแล้วไม่ค่อยฟังไง
ออกมาเลย
โอ้ยขอเก็บก่อน
เราบุกฝ่าไปไม่ได้หรอกตอนเนี้ย
เรา มาเก็บของพี่เก็บของเก็บของ
เรา เราต้องไปทางลับที่มันบอก
ไอ้เหี้ยนั่งพรเพิ่มเลือดไหม
นั่งก่อนแล้วกัน แต่เราจะไปทางลับนี่แหละแต่ว่าอยากให้มันเปิดประตูทิ้งไว้
กรณีหนีอ่ะ
ใช่แวบวนออกมา
ถือว่าเป็นวิธีที่ชาญฉลาด
ไว้วนกลับมา ไอ้เมื่อกี้เนี่ยมันคือกอสต็อกมันชื่อกอสต็อกเว้ย
เหรอไอ้เหี้ย
มันจะคอยตามเรามาในปราสาทเนี่ยคอยตามเราแบบไม่ให้เรารู้
ไม่คิดจะไปตามคนอื่นบ้างเลยเนี่ย
มันจะตามมาขโมยรูนที่ศพเราเวลาเราตายอ่ะ
เอาเหรอ
กด Y ดูว่ามีรูนเอ้ยเฮีย
ว้ายคุยเหี้ยอะไรทำไมต้องเป็นกูโดดโอ้ย เหี้ยคนอื่นเยอะแยะ เห็นกูมาใหม่ใช่ไหม ไอ้เหี้ยเอ้ยเลือดกูลดอีกแล้ว
ไอ้นกพวกนี้มันตราย
เลือดเต็มเลย
กำลังจะยิงนกเลยมันลงมาหาเจก่อน
แต่ถ้ามันไม่บอกว่ามัน
เปลี่ยนธนู
เอ่อ
มีนก
ลงข้างล่างไหมลงข้างล่างก่อนแล้วกัน
อันนี้อะไรลงล่างเหรอเราต้องไปทางนี้เหรอ คือ
ไอ้นกเวนโอ๊ยไม่โดน
อ่าโอเค
สองตัวซะด้วย
ได้ เดี๋ยวล็อกล็อก โอ้ยนกขามีกรรไกรด้วยเหรอ โอ้ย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 
อย่าทำเพื่อนฉันอย่าทำเพื่อนฉัน
โอ้ยโอ้ยไอสัตว์เสียต้องเสีย
ใครไปติดดาบให้นกวะ
เออไอ้เหี้ย หาย
ตอนเนี้ยมึงมีรูนอยู่สสมมติมีรูนอยู่เท่านี้ใช่ป่ะถ้ามึงตายในปราสาทสตอร์มวิวอะแล้วกลับมาเก็บรูนที่เดิมอะรูนจะไม่ได้เท่าเดิมเพราะว่าไอ้กอสต็อกอะแม่งขโมยเว้ย
ต้นตีนจริงๆ
มันจะคอยขโมยรูนตอนเราตาย
ไอ้เหี้ยนกสามตัวเนี่ย กูเล่นแบบนี้ อืม
โอ้ย
อืม ไอ้หำ ไอ้หำนกไอ้เวน เออ เหี้ย
จิ้มจิ้ม
เก่งเหลือเกิน
จิ้ม
แอมที่แขนกูนี่ดาบ
เอ้ย ฮะ เฮ้ย
มันคือดาบเลยนะ
อะไรวะ
คืออะไรอ่ะอ๋อดาบไอ้นั่นน่ะดิ
ดาบอะไรวะ คล้ายๆกรงเล็บเหรอ
ฮะ ทำไมมันเป็นกรงเล็บวะมันคือดาบไม่ใช่เหรอ
บั๊กเหรอ
พอเอาไปอยู่มือซ้ายแล้วมันกลายเป็นกรงเล็บเหรอ
ดาบดาบปา
ดาบอะไรวะ อย่างวะ
ดาบปาตะอะไอ้ยดาบปาตะอักษรอักขระลับ
มึงลองมึงลองเอาไปไว้อยู่มือขวาดิลง
ชื่อ
ดาบปาตะ
ชื่ออ่าน
ลับดาบปาตะอักขระลับ ชื่อดาบ
อะไรวะกุหลาบลับ
ไป ไปกันต่อดีกว่าปราสาทเป็นรู เกิดจากการโจมตีของอะไรสักอย่าง
มังกรเหรอ
อืมทำเป็นรู้ดี
นั่นไงกูดูหนังพวกนี้เยอะ เดอะลิงหนึ่งสองสามแล้วก็ไปฮอบบิทต่อไงไปไงไง
มาพอกัน
มาไปแล้ว มีประตูพี่นะ นู่นไงมันเห็นเราปะ โอเค
นี่ไงมันเป่าเรียกพวกแล้วไง
มามามา
ตีเร็วนะเว้ยเจน
ตัวนี้เหรอ ใช่นู่น
โอ้ยโอ้ย
โอ้โหเดี๋ยวไอ้เหี้ยทำไมแออัดกันหายเลยวะเนี่ย
ตายหมดแล้ว เดี๋ยวเก็บของกัน
กูเดินล่อๆเลยกูบอกเลยอะไร
แทง
พวก
แทงระบบแทง มาล่างก่อนก็ได้
ข้างล่างก็ล่างตันแล้วอะไรวะ
มันจ้าซะเหลือเกิน
เหี้ยเราก็สว่าง
แม่แสงไฟมันแทงเข้ามาในตา
ไม่คืออะไร
นี่ไงเจ๊กรงเล็บงอ
ลองใช้ดิไปยัง ไม่เมื่อกี้กูว่า กูแดกเลือดทำไมเนี่ย
กินเลือดทำไม
มันสองอันเหรอ
เห็นไหม
เออสองอัน กูงงเฮ้ยอะไรอะ
มันต้องตีอันไหนนะมันต้องตี
ส
อะไรเหรอ
สกิล
แอมใช่ไหม
สกิลมันไง skill ก้าวฉับไว
นี่อะไรกันเหรอเนี่ย
ใช่
ไม่น่าอยู่กันแบบนี้
ลองตีปกติอ่ะมันก็จะแบบ เนี่ยมันจะเป็นท่ามัน
นี่คือแบบอารมณ์เหมือนเฮ้ยแดดหลบอะอย่างนี้ก็โอเค
ก็ส ส ใช่ skill dash เห็นปะ moveset มันก็จะเป็นแบบสองมือกุญแจถูกล็อกอยู่ต้องไปหากุญแจ
เอ้า ชิบหาย
เออ
แล้วก็ไม่บอกว่ามันไม่มีตรงนั้นมันมีรูไอ้เหี้ยเอ้ยรูนกู โอ้รูนกูหายแน่ ไอ้เหี้ยนั่นไอ้สัตว์เอ้ย
รีบวิ่งมาเลยรีบวิ่งมาเลย
กูฝ่าระวังแล้วนะเนี่ยเดี๋ยวเปิดอะไรเปิดไหม
เปิด ไอเจมส์เอ้ยไอเจมส์เปิดห้องแล้วแชมป์
ทำไมวะมันมีอะไร
ไม่รู้แต่มันต้องเคลียร์ข้างบนก่อน
แล้วก็ไม่มีใครบอกว่ามันมีอะไรคืออะไร <laughs> นี่กู
เคลียร์ข้างบนก่อน
กูไม่รู้
ไหนวะ
กูถึงถามแบบเปิดว่ามันมีอะไร
เปิดเลยก็ได้
นี่คืออะไรรูปปั้นอะไรเนี่ย
ข้างบนระวังข้างบน
เฮ้ยมีของมีของมีของปะเนี่ย เห็นไหมกู
เข้าไปเลย
ตากูอยากกระเยี่ยวอันแน่ไอสัตว์กระบองมีแฝงน่ะ น้ำน้ำไม่ได้นะอะไรดิ
เรียบร้อย
จอยฟัดเขื่อน
อะ
โดนขังเหรอ
ใช่ครับ มีเสียงหัวเราะด้วยมึงว่าใครล็อกอะ
ไอ้เหี้ยนั่นเหรอ
ใช่
ทำไมมันส้นตีนอย่างเงี้ย
มันจะฆ่าเราเพื่อเอารูนไง
โอ้โหมึงทำขนาดนี้เลยเหรอ
เนี่ยมันดักมันเขาเรียกว่าอะไรมันล็อกเราไว้กับไอ้อัศวินเฮีย แต่ว่ากูมากันสามคนครับ
อืม จะมาตลบหลังไม่ได้หรอกบอกเลย นี่อะไร
เครื่องรางดาบโค้งเนี่ยเจ
เอาเหี้ย
ถ้าใส่โล่แล้วใช้ท่าเคาน์เตอร์บ่อยๆอ่ะไอ้เครื่องรางนี้มีประโยชน์ใส่ไว้แล้วก็ใช้โล่เวลาเป้งกันได้แล้วก็เคาน์เตอร์อะมันจะแรงขึ้น เมื่อกี้เราได้กุญแจจากศพมาแล้วเราก็เข้าประตูนี้ได้แล้ว
เนี่ยเหรอ
เอ้าตรงนั้นเรายังไม่ไปเหรอวะ
ไปตรงไหนอะอ้าวไม่รู้
ทำไมมันยังมีไอ้ตัวนั้นอยู่อ่ะ
พลาดแล้วนะอ๋อมันยังไม่ตายเดี๋ยว จิ้มไปอะ กดจิ้มแล้วมันร่วง
อ๋อ
มันขึ้นทีละคนเลยอะไอสัตว์เหตุการณ์จะได้ไม่เกิดอะไร
ตาย
ตากูยังได้เหี่ยว อะไรโอ้โห ได้หนู
เออมันขึ้นมาโดนกูเฉย
โอ้ย
ยังไม่ตาย ลองตกนะครับ
ฮะไม่ได้แดกผมหรอก
เฮ้ยเฮียตกใจ จัดการดิ ค้อนนี่ไงอาวุธใหญ่
ใหญ่เหรอวะอย่างละครเล็กเลย
เป็นอาวุธหนักเขาเรียกอาวุธหนัก แต่ยังไม่ใช่อาวุธยักษ์
มันวนแล้วไม่ใช่เหรอวะ
นี่ก็ ใช่ใช่วนไปเก็บค้อนไง
ทางไหนนะทางวนเหรอ
เมื่อกี้เราไปเมื่อกี้เราไปทางขวาใช่เราไปทางซ้าย
แน่ร่วงไหมเนี่ย โอ้โหตกใจ ไอ้เหี้ยนี่ก็เนียนเหลือเกินไอ้เวร ไอ้เหี้ย
คุณคุณมิยาสกิ
เออ
ไอ้เหี้ยแอคมาตั้งนานกูไอ้
คุณ เรียบร้อยตัดลงไฮไลท์
ไอ้ ไอ้สัตว์ เว้ยเอ้ยอุตส่าห์
โดน
ทำตก
โดนสะพาย
กูสั่งระแวงตก ไม่ได้ระแวงมอนเลย
คุณมิยาสกิเขาวางไว้
นี่มันไปไม่ได้
คิดว่าทางนู้นจะมีของไหม
ไหนวะ ไอ้เหี้ยมันไม่คิดจะติดไฟบ้างเลยหรือไงวะตรงเนี้ย
มีเห็นไหมของซ่อน
โคมฟงโคมไฟอะไรนิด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 นึง
ของดีด้วย
ไม่มี
อะไรก็ไม่รู้
ไปต่อทางไปต่อ
เอเควิวเหรอเนี่ย
วิวสา
พฤกษาทองนั่นแหละที่เราจุดมุ่งหมายที่เราจะต้องไป
ไอ้จุดนั้นมันคือบอสตัวสุดท้ายหรือไงวะ